เอาที่มาพี่น้องจ๋า จานพัน สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินก้อยจักจั่นพี่น้อง ใส่บักม่วงกับผักหลายๆ นี่แหละ มันจะเห็นบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย กันตั้งกล้องอันนี้มันได้ตั้งไกลไหม ผู้ขาจักสิว่าจังได๋ นั่งโต๊ะใหม่ก่อน <laughs> โอ้ย ทอดไข่ทอดหยังสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นอาหารผู้ขา แกงปลา ปลาใส่ผักขม ใส่กะหล่ำพี่น้อง ใส่ถั่วทีบถั่วแดงแนวใดมันสิแซ่บเนาะ นี่บัวละพาพี่น้องจ๋า แกงแก้ไว้อันนี้ เขือเทศ เขือเทศ บักเขือเล่นนี่ ผักอีตู่ แมงลัก ผักนางตู่ ผักแมงลัก ทั้งหยาบทั้งสุภาพพี่น้องจ๋า อย่าถือสาเด้อ ขอโทษขออภัย อันนี้ผักกาดหินหลานเอามาให้ว่าหั่น เขาบ่กิน เขาว่ามันหินพะนะ คุณเพิ่นสิบ่กินฮอดข้าวบ่เด้พี่น้องจ๋า เพราะข้าวก็เอามาแม่ เฮ็ดจั่งใด๋หมู่เจ้าพี่น้องว่า ให้ไม่เห็นนำผู้ขาซ้ำบ่ซั่นเด้ นี่แกงปลาพี่น้องจ๋า รู้สึกว่าอยู่ไกลอยู่นะพี่น้อง เนาะ เป็นจั่งใดบ่เป็นล่ะ ขาตั้งน่ะก็บ่เห็น ผู้ขาหลง หลงทีบหลงแดน จักเอาไปถิ่มไสพี่น้องเอ้ย คือว่าล่ะ ข้าวปุ้นกันเก่าแต่วานนี่ล่ะเนี่ย <laughs> พอนกิน สิกินตอนเที่ยงพุ้นล่ะ กับลูกกับหลาน กินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง อันนี้ในถุงซื้อใหม่ๆ อยู่ ได้ยินเสียงบ่ เอากากๆ อยู่ <laughs> บ่เข้ากันพี่น้องจ๋า เข้าอยู่ไหน พี่น้องเอ้ย บ่เข้าก็แช่น้ำแช่ในไว้ได้เดี๋ยวนี้ อันบ่สั่นก็บ่ได้ มดหลายก็ซังว่า วันก็อยากกินนำ เอกเหงายิวเหงายิวอยู่วันก็ได้ พี่น้องจ๋า แม้แต่ซ้อนก็บ่ไม่เจ้าของซดพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ ไอ้ปึ่งชาแนลก็ได้ กินข้าวแล้วสิไปทำความสะอาดวัดพี่น้องจ๋า ผ้าก็ได้ เห็นสัตว์ของเสียงก็งูกากากพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องเอฟซีทั้งหลาย กดไลค์กดแชร์ให้แน่ล่ะเนาะ กดติดตามให้ยายปึ่ง ชาแนลเด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า ใจดีทั้งหลาย นี่ก็ป่นปลาแกงปลาจักจั่นพี่น้อง อากาศขึ้น <laughs> นี่อีหลี กินข้าว กินข้าวกัน เอิ้นหลานพี่น้อง นี่เพิ่นทำความสะอาดนำกัน อีตูนเพิ่น มันสิได้ยินเสียงเลยสิ ยำกักกักกักเลย
เฮ้ย แม่ยายปึ่ง เบิ่งหมาเจ้ามันนอนทับดอกไม้เจ้าพุ้นน่ะ
หืม
มันทับใบเตย ทับใบหมู่นั่น
มาแต่ไหนกินแล้วบ่
กินแล้ว กินโลด
บ่ กินกับหยัง
ขอเรียกดอกไม้ที่สวยๆ ไปให้ปู่
ตามนั้นพี่น้องจ้า ข้าก็ได้ สิพากันไปทำความสะอาดวัด บ่แม่นวัดดอก ทำของเพิ่นดอก แม่นวัดอยู่แต่ว่าหึงบ่แม่นศาลาวัดโดยตรง เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง ซอย ตูนเพิ่น โตมันกันจักจั่นก็ได้
เจ้าซื้อผักอีตู่มาจากตลาด
ก็ได้ก็บ่
บ่มีแนวใส่
ได้มาอยู่คงอยากได้หวา
บ่มีแนวใส่
มันตำบ่อยากเนี่ย อยากใส่ ไปตู้โรยแบบที่แล้วไง โอ้ย สุดยอด
หอมหวนแล้ว
รสดี ช่วง
เจ้าเลยได้ขายของจักจั่นเนาะ
ฮะ
เจ้าเลยได้ขายของจักจั่น
ขายหยัง
ขายจักจั่น
โอ้ย ก็ได้ขายแล้วเนาะ มันมาแต่ฝั่งลาวพุ้นบ่นี่ ทางเฮานี่บ่คือได้กิน
บ่ มาแต่ฝั่งลาวพุ้น
อยู่ใจนะจ๊ะ มันพี่น้อง ต้นใดน้อยเกินไปสิคั้นออก คือเอาต้นใหญ่เข้าไป มันขึ้นยากนะ กล้วยเตี้ยนน่ะ
เออ ก็ได้ดอกไม้ไปคู่สองถาง สีแดงกับดอกใบลายน่ะ
ต้นใหญ่คือว่าสิติดแล้ว ติดดินเนาะ
ติด
ตัวยังดอกไม้นำพี่น้องจ๋า ขอพูดหลายๆ <laughs> แม่ถึงไหม ปลูกพี่น้อง ว่าอันดอกไม้ใดอันที่บ่มักก็บ่ปลูกพี่น้องจ๋า ยายปึ่ง ชาแนลเรียกอยู่ แนวใดมักทะนุถนอมแฮงพี่น้อง ส่วนประดับบ้านเนาะ ผู้ข้าเว้าความจริง แพงแต่ว่าแพง <laughs> มันแตกกับแบ่งเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ มันมีงาแบ่งแล้ว ผักแตกหมู่แตกฝูง <laughs> ตั้งน้ำซุปแบบ ซื้อมาห่อเมี่ยงกระดูนจักเทื่อดอกเตี้ย ซื้อมาห่อใบกระดูนจักเทื่ออยู่หวา อันนี้ก็สิได้ห่ออยู่ แต่ว่ากินแล้วเนาะ
เออ
บ่ได้ห่อออกคลิปแหม <laughs> ผักกาดกินได้เนาะ ผักงามกินบ่ได้หรอก ลืมช้อนพี่น้อง ข้าวคั่วลงแก้วห้างอึพี่น้อง เห็นเฮาเฮ็ดแล้วไว้ก็บ่ตำบักหุ่งเนาะ เนี่ย ข้าวปุ้นเหลือ จาดบักใหญ่หนึ่ง ยามมื้อเช้าพี่น้อง เพิ่นยามสวย
มื้อเช้าเอาเงินอันไปค่าผัดข้าวลูกอีติ๋มลืมแหม
ฮะ
บอกกู กูลืมแล้วเด้นี่ว่าซั่น
ลืมหยัง
บักยูมันสั่งข้าวผัดแหม
โอ้
มื้อนั้นเขาบ่ได้เอาเงินไปนำเนาะ มื้อเช้าเลยเอาไปให้ข้าวผัดกับน้ำสองขวดแหม
ทางอนิจจังอนัตตา
กูลืมไปแล้วว่าซั่นว่ากูคิดบ่ออกพะนะ ลูกกูมันยังเขียวกูแต่มื้อวานนี่ แต่ว่ากูบ่มาซื่อๆ ว่าซั่นดอก
ว่า
แม่อย่าลืมไปจ่ายแม่ติ๋มเด้อ บักยุนี่หัวจำมันดีค่ะ มันสิบอก ย่านแต่แม่ลืม
เอาหัวข้าวพี่น้อง หอม ลืมบอกซั่น เจียว คือพ่อมึงก็เลยล่ะ
เออ
ปลาร้าเนื้อ
หมาตัวนี้นอนปานตายวะ นอนบ่ติง นอนทับดอกไม้เซย
เออ ลืมถามตัวเพิ่นได้บ่ล่ะไข่มดแดง
ผัวข่อยบอก เขาบ่ได้เบิ่งแล้ว เขาบ่ได้ถามคือกัน ข่อยลืมข่าว แม่นบ่ได้ก็คือ
มันเมี้ยนไว้ในอันตู้เย็นเฮียอยู่สิ
เขาบ่ได้เบิ่ง ข่อยก็ลืมเพราะข่อย
<laughs>
เพราะว่าข่อยกลับไป ข่อยบ่เห็นลาวอัน ข่อยบ่เห็นลาวเลือกแหม ข่อยก็เลยลืมถาม เทิงข่อยฟ้าวอัน ไปเอาดอกไม้ออกมา เทิงข่อยแต่งแนวไปเทนพร้อม ข่อยว่า ปู่ใดอยู่จักปู่ว่าซั่นดอก
ว่าคันเพิ่นสิขายมันจังหวัดนะ ไหนบ่ไหลบ่ตีหรอก มึงได้อิหยังไปเพิ่น
ซุปบักมี่ ซุปบักมี่ใส่อันปลา แต่ว่าอันถ้าปู่
ว่านดอกไม้อันนี้เนี่ย
โอ้ ดอกไม้ โอ้ย โปยเซียนต้นสวยๆ สุดๆ นี่
บ้า
บ่สวยบ่ให้เด้
หมู่ดอกสั้นๆ น่ะ
แม่น
โอ้ย แจ่มอยู่เนี่ยพี่น้อง งามงาม
ให้ปู่น้อยไปก่อน เดี๋ยวปู่แหล่ยามเพิ่นมาอยู่ก็จะให้เพิ่น
ว่าแต่มันสิยิ้มเนาะ ของมากกว่า <laughs> คุยกันไปแน่พี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัย ขอโทษ <laughs> ถึงปึ้งมัน <laughs> นี่บ้าน
โอ้ย เสีย
เออ
คือสิแม่นมันขาดหลุดมา ตัวลูกมันมีเชือกอยู่ว่าซั่น
อ๋อ
แต่ว่าตัวแม่บ่มีเชือก เขามันขาด ควายผู้ใดเสีย ควายผู้ใดบ่เห็นก็มาเบิ่งเด้อ ทางบ้านพ่อถาวรบุญศรี เพิ่นลัดอยู่หั่นล่ะ มันสิเข้าสวนเพิ่น ผู้ใดเป็นเจ้าของควาย ควายผู้ใดบ่เห็นก็ออกไปเบิ่งเด้อ หาควายมันขาดมา
ควาย ควายเหรอพี่น้อง อีสานก็เว้าจั่งซี้ล่ะ ได้ยินก็ได้
อยู่บ้านพ่อถาวรเพิ่นกำลังลัด
ควาย
แล้วว่าซั่น มันบ่มีเชือก ควายแม่มันขาดมาจั่งใดล่ะ เครามันขาด ผู้ใดเป็นเจ้าของควายก็มาเบิ่ง ผู้ใดมีควาย ส่วนมาก
ปลาบึกพี่น้อง
ควายบ่ค่อยหลาย ผู้ใดควายบ่เห็นก็มาเบิ่งเอาอยู่บ้านพ่อถาวรนี่ล่ะ กับพ่อเกิดนี่ล่ะ มามันควายทางบ้านดงบ้านแดง พ่อถากับพ่อเกิดเด้อ เพิ่นลัดไว้อยู่ ควายบ่ใดบ่เห็นก็มาเบิ่งเอา มันเคราขาดมา
น้ำกันเลย
บ่มีเชือกกับควายตัวแม่น่ะ มีเชือกแต่ตัวลูกเพิ่นลัดอยู่หั่นล่ะ มันสิไปเข้าฮั้วเข้าสวนเพิ่น เพิ่นลัดไว้
คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนลเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ แม่บ้านประกาศ ควายหายพี่น้อง ควายหาย <laughs> ควายหาย ควายหาย เพิ่นว่า
บ่แม่นควายหาย ประกาศให้มาเอาควาย